สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ครับกับผมผู้กองสมพานนะครับพี่น้อง อยู่ที่สมพานฟาร์มกบบ้านโนนราศี ตำบลขอไร่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามเนาะพี่น้อง ตรงกับวันที่16เนาะพี่น้อง16 กุมภาพันธ์ 2565 ประมาณ 7 โมงเช้าพี่น้องมื้อนี้ฝนกำลังตกได้ยินเสียงฝนตกบ่สังกะสี พี่น้อง บรรยากาศดีเย็นดีนะครับ มื้อนี้เลขออกเด้อพี่น้องเด้อขอให้มันหมานเด้อแต่ละ คนนะครับ อันนี้มาเบิ่งผลงานเมื่อคืนนี่พี่น้อง เห็นว่าสปริงเกอร์ผมกำลังเปิดสปริงเกอร์อยู่ ไข่ออกบ่ค่อยหลายปานใดพี่น้องแต่ว่าเขาล็อกเป็นเอาตัวผู้ล็อกเป็น หาวดีพี่น้อง ไข่ออกบ่หลาย บ่สมควรบ่ เขาก็ล็อกกันเขากอกันประมาณ50คู่เมื่อคืนผมมาสอบเบิ่งตอนตี 3 ตี 4 50คู่บ่หลุดพี่น้องบ่หลุด50คู่แต่ว่าไข่ออกหน่อยๆนึง เนื่องจากว่าไข่เขาบ่ทันแก่พี่น้อง สาเหตุหนึ่งไข่บ่ทันแก่ สองอากาศเย็นพี่น้อง ถ้ามันอากาศเอาๆนี่คือสิคักกว่านี้ว่าผมว่า อากาศเย็นได้บ่ไข่ดีนะครับ เขาเรียกว่าไข่บ่ไข่บ่ทันสุกปานใดนำนะพี่น้องไข่บ่ทัน แก่ปานใดนะครับอากาศแล้วก็เอานำเลยบ่ไข่ดีนะครับ แต่ว่าถือว่าประสบความสำเร็จในการซ้อมอยู่พี่น้องเมื่อคืนนี่ ถ้าเราเดี๋ยวตอนเช้าตอนตี 4:30นี่ตอนประมาณตี 4ผมลุกขึ้นมาเบิ่งนี่ บ่ทันมีไข่ปานใดมีน้อยๆหนึ่งแทบสิบ่เห็นเลย แต่ตอนเช้ามานี่ตอนนี้ไข่ล่ะนะครับ มีไข่เนี่ยเห็นปะปายเห็นพอสมควรนะ ก็สิได้ก็คัน ตีเป็นโลก็สิประมาณสัก10 โลนี่แหละผมว่า10 โล เป็นหวกจัก10 โลนี่ครับเป็นหวกนะครับ แต่ว่าคิดว่าสิรอดบ่บุ ไอ้ แดดบ่ออกไหมพี่น้อง มันจะฝนตกลิ้นบางๆแล้วก็ฟ้าก็มืดนะครับ แดดบ่ออกฟ้ามืด ผมก็เลย เบิ่งรอเบิ่งพี่น้อง รอเบิ่งว่าสิเป็นไดนะครับ คันมาสิฝนตก ก็สิบ่จับคู่ก็สิบ่จับหมู่นี้ออกนะครับคันฝนตกแห้งๆสิบ่จับออกสิปล่อยอีกสักมื้อหนึ่งนะครับเป็น2 มื้อนะครับ ปล่อยให้เขาคัดหัดไข่หัดหยังอยู่นี่ นะครับ คันฝนตกคันแดดออกก็สิ เอาไข่ไปนั่นอยู่ ฝนตกแดดออกจักหน่อยก็สิเอาไข่ไปล้างไปเพาะใหม่อยู่อ้วนเอาไข่ไปว่านอยู่ หน่อยๆก็ว่านแล้วพี่น้อง เปิดน้ำออกก็ไข่ก็ไหลออกกันไปว่าน นะครับ แต่ที่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิเฮ็ดจั่งใดดีก็รอเบิ่งฝนก่อนพี่น้องเบิ่งสภาพดินฟ้าอากาศมื้อนี้ก่อนสิเป็นจั่งใดนะครับ แต่ว่าผลการไข่ก็ใช้ได้อยู่ ถือว่าเป็นแต่ไปซ้อมมื้อแรกเป็นอยู่ซ้ำนี่ถือว่าเป็นอยู่ นั่นนะครับพี่น้องไข่ปั๊บปั๊บปั๊บนะครับ ตอนนี้เขาลั่งไข่อยู่ก็มีนะครับ หาวดีพี่น้อง ฟ้าปิดพี่น้องนี่ จักสิไปทางแนวใดดีนะครับ คันตกแห้งก็สิปล่อยไว้อีกคืนหนึ่ง นะครับ แต่ฝนบ่ตกแห้งก็สิเอาออกนะครับ ฝนบ่ตกแห้งก็สิเอาออกแล้วสิเอาหมู่นั้นมาใส่มาลงให้เป็นการหัดไข่นำกันอีกนะครับเอาใส่อีกบ่อหนึ่งไว้นะครับ ก็รอเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดนะพี่น้อง รอเบิ่งสภาพอากาศเป็นตัวแปรในการเฮาสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ ของพี่น้องออกบ่น้อ ทั้งไอ้ บุรีรัมย์ทั้งสุรินทร์ออกดีบ่น้อ ทั้งไอ้ หยังก็ ลมสักเป็นไดเนาะคือมีตีลีใส่เนาะทั้งลมสักนี่เนาะกับทั้งพุ่นสระบุรี สิงห์บุรี ที่มี ยิ้มทิมใส่เนาะพี่น้อง แจ้งข่าวเด้อพี่น้องเด้อ FC ทั้งพุ่นก็ได้ มาเป็นไดนะครับ พี่น้องทั้งบ้านไผ่เป็นไดพี่น้องทั้งบ้านไผ่ฝนตกบ่นะครับ ท่านี้คือตกดีทั้งนี้ เอาซ้ำนี้ล่ะพี่น้องเบิ่งซ้ำนี้ล่ะผลการซ้อมก็ได้ตามซ้อมนี่ล่ะพี่น้อง ปลูกต้นตะไคร้ลืมซับตะไคร้เด้อพี่น้องกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ